อ่ะทีนี้เด็กๆสังเกตนะครับ ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 เนี่ย นะครับข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 มันมีตัวหน้ามีตัวกลางมีตัวหลังนะครับอย่างอันเนี้ยเครื่องหมายเป็นบวกกับลบ ถ้าเป็นอันนี้ มีหน้ามีกลางมีหลังอันนี้เป็นลบกับลบ นะ มีหน้ามีกลางมีหลัง อันนี้เป็นบวกหมด นะ เป็นอย่างอื่นอีกก็ยังได้เลย มีหน้ามีกลางมีหลัง อันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวก โอ้อย่างนี้เราท่องสูตรตายเลยดิเนี่ย นะ ท่องสูตรตายเลย ไม่จำเป็นเลยครับ ไม่จำเป็นต้องท่องเลย อ่ะจำหลักการครับ นะหลักการที่ครูใช้ก็คือว่า เอาทุกตัวยกกำลังสอง เอาหน้ายกกำลังสองรวมกับกลางยกกำลังสอง รวมกับหลังยกกำลังสอง ให้หมดก่อน โอเคไหมครับ แล้วตามด้วย2เท่าของผลคูณทีละคู่ นะครับ ตามด้วย2เท่าของผลคูณทีละคู่ เนี่ยหัวใจหลักคือแค่นี้ เอาทุกตัวยกกำลังสองแล้วบวกกันให้หมด ไม่ต้องสนใจว่าเครื่องหมายเดิมมันเป็นยังไงของมันอยู่ไม่ต้องสนใจเอาทุกตัวยกกำลังสองบวกกันให้หมด แล้วตามด้วย2เท่าของผลคูณทีละคู่ เนี่ยตรงนี้แหละที่มันจะแตกต่างกัน เอานะ บอกแล้วว่าไม่ต้องจำสูตร ไม่ต้องนั่งท่องสูตร ใช้หลักการเมื่อกี้ มาใช้ดูเลย เริ่มนะครับ เนี่ยมันก็แยกมาเนาะ เป็นหน้า เป็นกลางเป็นหลัง คราวนี้มันจะไปพร้อมเครื่องหมายนะมันจะไปพร้อมเครื่องหมายนะครับ ดูนะ 4x กำลังสองเนี่ย เอาไปยกกำลังสอง อย่างที่บอกครับเอาทุกตัว ยกกำลังสอง แล้วบวกกันให้หมดอะ เอาบวก 5y ไอ้เจ้าบวก 5y เนี่ยเราก็เขียนว่า 5y เฉยๆก็ได้ เอาไปยกกำลังสอง เอาเจ้าลบ3 เอาไปยกกำลังสอง อันนี้ก็คือเอาทุกตัวยกกำลังสองแล้วบวกกันให้หมด โอเคนะครับเอาทุกตัวยกกำลังสองแล้วบวกกันให้หมด นะ ตรงนี้จะเขียน3จะเขียนลบ3ได้เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันยกกำลังคู่ครับมันได้ค่าเท่ากันนะครับนะ แต่ตอนนี้ครูขอเอาเครื่องหมายไปด้วยเลย เด็กๆจะได้ไม่สับสน นะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอต่อไปต่อไปบางคนอาจจะสับสนได้ดังนั้น ป้องกันการสับสนครูขอหยิบเครื่องหมายมาด้วยเลย เอาละครับทีนี้ตามด้วย2เท่าของผลคูณทีละคู่นะ2เท่าของผลคูณทีละคู่ อ่ะคู่นี้ก่อน คู่นี้ก่อนจับมันคูณกันแล้วคูณ2 บวกด้วย2คูณกับ 4x กำลัง2คูณกับ 5y 5y เขาเป็นบวก เนี่ยครับ2เท่าของคู่แรก ต่อไปคู่ที่2 2เท่าของคู่ที่2นะ บวกด้วย2เท่าของ 5y คูณกับลบ3นี่2เท่าของคู่ที่2บวกด้วย2เท่าของคู่สุดท้าย คู่ที่3คือคู่นี้ 4x กำลัง2กับลบ3โอเค ไม่ต้องท่องสูตร จำหลักการ เอาทุกตัวยกกำลังสองเอาทุกตัวยกกำลังสองเอาทุกตัวยกกำลังสองแล้วบวกเข้าด้วยกัน ตามด้วย2เท่าของผลคูณทีละคู่ ตามด้วย2เท่า ของผลคูณทีละคู่เนี่ย2เท่าของผลคูณทีละคู่ นะครับ อันนี้คงพอเข้าใจแล้วนะ อันนี้ก็ผลคูณคู่แรกใช่ไหม 4x กำลังสองกับ 5y นะ อันนี้ก็คู่ที่2นะครับ 5y กับลบ3อันนี้ก็คู่สุดท้าย 4x กำลังสองกับลบ3แจกกำลังสองนะครับเข้าไปที่4ก็เป็น4กำลังสอง แจกกำลังสองเข้าไปที่ x กำลังสอง x กำลังสองจะได้รับกำลังสองก็จะรับไปแบบกำลังซ้อน กำลังที่ซ้อนกันจะเอากำลังมาคูณกัน นะครับกำลังที่ซ้อนกันจะเอากำลังมาคูณกัน2คูณ2เป็น4เนื่องจากว่าที่มันมีน้อยนะงั้น ไม่ขอเขียนให้ดูนะ นะไม่ขอเขียน2คูณ2ให้ดูนะ กำลังที่ซ้อนกันเอากำลังมาคูณกัน2คูณ2ได้4โอเคต่อไปครับ แจกกำลัง2เข้าไปที่5แจกกำลัง2เข้าไปที่ y 5กำลัง2เป็น25 25y กำลัง2บวกด้วยลบ3เอามายกกำลัง2ความหมายก็คือลบ3คูณกับลบ3นะครับ ก็จะได้บวก9จะได้9ที่เป็นบวก นะครับ ตรงนี้คือบวก9บางคนใครที่ คล่องอยู่แล้วก็กรอผ่านไปนะครับนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับนะ คนไม่คล่อง มีอยู่เยอะถ้ามีอยู่เยอะ ถ้าเทียบสัดส่วนกันแล้วเนี่ย คนคล่องๆเนี่ยเป็นแค่ส่วนน้อย คนไม่คล่องเนี่ยเยอะกว่าเยอะเลย นะจากประสบการณ์ที่เคยเจอมานะครับ อ่ะโอเคครับ2 5 10 14 40เครื่องหมายบวกใช่ไหมก็บวก40ตัวแปรนะครับ x กำลัง2คูณกับ y นะงั้น ครูขอค่อยๆอธิบายนะครับนะทำช้าๆค่อยๆ ทุกคนจะได้ตามทันนะครับนะ โอเคครับต่อนะครับ เด็กๆสังเกต การคูณกันของเครื่องหมายด้วยนะ บวก2คูณ5มันก็คือบวก10ใช่ป่ะ ตอนนี้เป็น10ที่เป็นบวกอยู่นะ10ไปคูณกับลบ3บวกคูณลบมันต้องได้ลบแล้วอะ มันเป็นลบ30อะ ลบ30คูณกับ y ก็เป็นลบ 30y โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ บวก2คูณกับ4มันก็คือบวก8นั่นเองใช่ไหม เอาบวก8เนี่ยนะครับ คูณกับ ลบ3ต่อไป บวกคูณลบ ต่างชนิดกันคูณกันได้ชนิดลบลบ24ลบ24คูณกับ x กำลัง2นะ ก็เป็นลบ 24x กำลัง2นะครับ นั้นตรงนี้ก็ได้ลบ 24 x กำลังสอง โอเค งงๆอะไรตรงไหนหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันครับ